สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินเมี่ยงปลากรอบกันนะคะทุกคน
อ่า
ซื้อมาจากที่ตลาดหนองกรุงนะคะ มากินที่บ้านเป็ดค่ะ เริ่มกันเลย ผมจะมากินให้ดูนะคะ
อืม
มันเป็นปลาชุบแป้งทอดเหรอคะ
ใช่ค่ะ กินกันเลยนะคะ
ทำไมไม่ซื้อปลาเผา ร้านนั้นมีปลาเผาขายไหมตุ๊กตา
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ มีปลาจุ่มกับ เมี่ยงปลากรอบ
ปลาจุ่มเป็นยังไงคะ
ปลาจุ่มก็เหมือนต้มปลานิลนั่นแหละคล้ายๆแต่มันมีสมุนไพร รสชาติมันเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มแบบไหนบ้างคะ
มีน้ำจิ้มหวานก็น้ำจิ้มเผ็ด
เรามาดูนะคะ นี่คือน้ำ
น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเผ็ดค่ะ
โอเคค่ะ นี้มีเครื่องเคียง นี่ขนุน ผักสด
อันนี้แม่เรามาให้ค่ะ
อันนี้ป้านนท์เอามาให้นะคะ ส่วนนี้ เมี่ยงปลา กินผักเยอะๆชวนเพื่อนๆกินผัก หิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กินผักกับปลามีประโยชน์ไหมคะ
ประโยชน์ค่ะประโยชน์
โอ้โหโชว์กินผักไหมคะ ส่วนมะลินะคะ แนะนำหน่อยตัวนี้คือใครคะ
ตัวที่มันชอบที่ฉันขำค่ะ
คือมะลิค่ะ โอเค
ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าเริ่มๆนะคะทุกคน